ไม้สุดท้ายจริงๆละถ้าไม่ได้ก็จะไม่มาละไป100 เมตรบวกบวก ดืดึมดืดึมดืดึมเช้าสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาหรือลั่นเฮ้ยลองผิดว่า
โอ้ย
วันนี้ผมก็ไม่ได้ตกชิงอยู่นะทุกคนหนีมาตีเหยื่อปลอมด้วยฟ้าเพื่อนในกลุ่มเขาถ่ายรูปปลาลงกันตุ้มตำตุ้มตำเราก็เลยมาบ้างมาตั้งแต่ตี 5:30ตอนนี้6:30แล้ว เฮ้ยโดนแล้ว นี่กวดอะไรวะเดี๋ยวอันนี้ปลาหรือตอ อันนี้ปลาหรือตอวะแล้วกล้องอัดอยู่ปะเนี่ย โดนแล้วครับทุกคน โดนแล้ว ตัวนี้น่าจะปลานะครับ ไม่ใช่ตอเพราะมันวิ่งได้มันวิ่งไม่หยุดเลย หรือมันเป็นตอวะเพราะมันหยุดแล้ว มาครับกอมาอยู่กอมาอยู่ขยับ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 เข้ามาสิฮ่าฮ่าฮ่าเข้ามาแล้ว
ครับ
มาแล้วไหนล่ะ เข้ามา
ค่ะ
เข้ามา เข้ามา ตัวนี้ถ้าจะใหญ่น่าดูนะทุกแต่มันตื้อๆยังไงก็ไม่รู้โอ้ยดิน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 ใจเย็นๆไม่ต้องรีบขึ้นมาขนาดนั้นแกได้ขึ้นมาแน่นอน
คน โอ้ มัน แก ฮ่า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 
กลับมาที่ตัวปลาต่อ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาซิวแน่นอน
เพราะว่า
ตอนนั้นที่เราตกชิงอยู่จำได้ไหมทุกคนที่เราใช้ตับ มันก็ตื้อๆแบบนี้วันนี้มันไม่อยากกินตับ
แค่
มันอยากกินเหยื่อปลอมนั้นเราตกได้เลยนะ
วัน
แม่ปลาซิวไปวันนี้น่าจะเป็นตัวพ่อปลาซิว
ใช่ไหม
เพราะว่ามันน่าจะใหญ่กว่าตัวแม่นี้ใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันใหญ่มากไงล่ะ
ตัว คน
เยอะมาเรื่อยๆคือมันไม่มาให้สักทีอะทุกคนหรือว่าผมติดต่อจริงๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาเลย ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา ลอยมาเลย เห็นไหมทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้จะขาดใจแล้ว ผมเนี่ย มาครับ มา มาครับ มาตักปลาให้ผมหน่อยครับ ผมได้ปลาครับนะ
ปลาอะไรของเอ็งวะไอ้หนู
ก็ปลานี่แหละครับนะ มาก่อนเร็วโอ้ยตัวใหญ่มากวิ่ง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 เสียงเวทนี่ลั่นเต๊ะเต๊ะเก๊ะเก๊ะเลยมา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 ลอยมา ใจลมลมใจเย็นเติบ นะมายังโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบขึ้นนะจะมาตักปลาให้ผมได้ยังไงปลามันจะหลุดแล้วเนี่ย
เอ้ยหนุ่มตัดปลาที่ไหน
ที่บ้านลุงมั้งครับก็ที่นี่ดิได้ยังครับ โอ้โห ลุงไม่ลีลาชิบหายผมจะว่ายขึ้นมาเองอะนะอ่ะว่ายมาเลยมาใช้ gripper เลยเหรอลุง โอ้โหเอาเรื่องจัด3
เอ้า
2 1เรียบร้อย